สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมไม่ได้อยู่เขตปริมณฑลนะครับวันนี้ผมขยับมา จากเขตปริมณฑลนิดนึงนะครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินติดแม่น้ำนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางใหญ่อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับของเราด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับด้านหลังนะครับเราติดบรรยากาศวิวแม่น้ำเลยนะครับสำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศที่ดินแม่น้ำนะครับของเราเหมาะเลยนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับ นะครับด้านแม่น้ำนะครับสวยนะครับบรรยากาศดีนะครับ นะครับท่านที่ชอบที่ดินบรรยากาศแม่น้ำนะครับเหมาะเลยนะครับ ครับเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับวันหยุดนะครับมาพักผ่อนที่บ้านสวนนะครับเราจะได้บรรยากาศ วิวแม่น้ำเลยนะครับ นี่ครับดูด้านแถบโน้นนะครับที่เขาปลูกบ้านริมแม่น้ำนะครับเนี่ยบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่นะครับ
มันจะติดต่อกับเบอร์
นี่ครับผมให้ เอฟ ซี ดูแม่น้ำนะครับที่สวยเนี่ยนะครับ
มันพาคนมาซื้อแล้วแล้วก็ ในหน้าพาคนมาซื้อแล้ว
ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับครับอันนี้คือเป็นถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งออกไปประมาณห้าร้อยห้าสิบเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้นสามสามห้าหนึ่งนะครับนะครับที่เรามองไปนะครับเราเห็นรถวิ่งอยู่นะครับอันนี้เป็นถนนค่อนข้างดีนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้นสามสี่ศูนย์นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณสิบห้ากิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปทำธุระนะครับที่อำเภอบางปะมานะครับก็อยู่ที่สิบห้ากิโลเช่นกันนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดนะครับไม่สบายเจ็บป่วยนะครับเราไปอนามัยนะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตลาดนัดนะครับจะมีตลาดนัดที่วัดบางเลนนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลกับอีกแปดร้อยเมตรนะครับแต่ถ้าเราจะไปซื้อของนะครับที่เซเว่นนะครับก็อยู่ที่สองกิโลนะครับถ้า เอฟ ซี ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่เจ็ดสิบสามกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่เจ็ดสิบสี่กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับเนี่ยครับถนนทางหลวงชนบทนะครับเข้ามาก็นิดเดียวนะครับ นี่ครับที่ดินของเรานะครับครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับของเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับนี่ครับแนวเขตของเรานะครับ อันนี้นะครับ ครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับเนี่ยตรงปักไม้นะนะครับแล้วก็ตรงไปนู่นเลยนะครับครับของเรานะครับหน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าเมตรนะครับเนี่ยด้านหน้าสามสิบห้านะครับของเราก็ตรงๆไปนี่เลยนะครับเนี่ยตรงๆไปนี่จนถึงด้านแม่น้ำนะครับครับความลึกด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าเมตรนะครับเนี่ยครับสี่สิบห้านะครับแต่เฉียงๆนิดนึงนะครับ นะครับแต่ส่วนด้านแม่น้ำนะครับจะกว้างกว่าด้านหน้านะครับด้านแม่น้ำจะอยู่ที่ประมาณสามสิบแปดเมตรนะครับเนี่ยของเราแทบจะเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ นี่นะครับในที่ดินของเรานะครับก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะครับเนี่ยต้นจามจุรีนะครับเนี่ยโอ้โหสวยงามมากนะครับเนี่ยถ้าเราซื้อนะครับเราถมนะครับเนี่ยโอบล้อมต้นจามจุรีเอาไว้นะครับเนี่ย ดูดีเลยนะครับได้บรรยากาศคือด้านหน้าติดถนนด้านหลังติดแม่น้ำนะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับเนี่ย ตัดแต่งให้ดีๆนะครับ นะครับของเราเป็นเหลี่ยมเลยนะครับสวยนะครับใช้ได้นะครับ ครับเจ้าของขายนะครับอยู่ที่ สองล้านหนึ่งนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ นะครับส่วนด้านแม่น้ำนะครับผมอาศัยยืมวิวนะครับแปลงข้างเคียงที่ติดกับเรานะครับเพราะว่าของเรามัน รกหน่อยนะครับหญ้ารกนะครับก็เลยเดิน ไปไม่ได้นะครับผมก็เลยอาศัยบรรยากาศข้างๆนะครับ นะครับของเรามานี่เลยนะครับด้านหน้านะครับจะกว้างอยู่ สามสิบห้านะครับครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศเหนือนะครับส่วนด้านที่ติดแม่น้ำนะครับจะเป็นทางทิศใต้นะครับ เนี่ยครับตรงนี้นะครับถ้าเราเคลียร์ลิงออกให้ดีเลยนะครับเคลียร์ลิงออกให้โล่งนะครับเนี่ยเราถมดินนะนะครับจะดูสวยนะครับ หน้าสามสิบห้าเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับที่ดินหนึ่งไร่นะครับ นี่ครับของเรามานี่เลยนะครับ เนี่ยด้านหน้านะครับของเรามีเพื่อนบ้านนะครับเป็นชุมชนนะครับ อ่ะนี่ครับของเราถึงประมาณนี้ นะครับแล้วก็จากนี้นะครับฟืบเราไปนี่เลยนะครับอยู่ที่ สามสิบห้านะครับ แล้วก็ความลึกนะครับด้านแถบนี้นะครับ นะครับของเราก็ตรงๆไปนี่เลยนะครับ ตรงไปถึงนู่นนะครับก็อยู่ที่ สี่ สี่สิบเก้าเมตรนะครับของเราจะเฉียงนิดนึงนะครับส่วนนี้จะเป็นของเพื่อนบ้านนะครับอ่ะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ด้านแม่น้ำนะครับ นะครับด้านแม่น้ำนะครับวิวสวยนะครับนะครับผมอาศัย แปลงข้างเคียงนะครับเพราะว่าของเรานะครับจะรกหน่อยนะครับจะมีพวกกอไผ่พวกหญ้าพวกอะไรนะครับนี่ครับเราก็เลยเก็บ ภาพนะครับก็คือแปลงข้างเคียงนะครับที่ติดกับเรานะครับ นี่ครับนี่คือเขาก็ ปลูกต้นไม้ทำเขื่อนกันดินไว้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่น่าอยู่เลยนะครับนี่ครับแนวเขตของเรานะครับช่วงด้านท้ายนะครับ นี่ครับของเราถึงตรงนี้นะครับ ครับนี่นะครับนี่คือแนวเขตของเรานะครับ แล้วก็จากนี้ผมย้อนกลับขึ้นไปหาด้าน ถนนนะครับเนี่ยครับ ด้านโน้นคือด้านถนนนะครับ ครับจากด้านถนนนะครับมาถึงหลักเขตของเรานะครับช่วงด้านที่ติดแม่น้ำนะครับก็จะลึกอยู่ที่ประมาณสี่สิบเก้าเมตรนะครับของเราจะเฉียงเฉียงหน่อยนะครับด้านนี้สี่สิบเก้านะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ เนี่ยตรงกอไผ่นะครับของเราก็ตัดตรงๆไปเลยนะครับครับด้านท้ายนะครับจะกว้างกว่าช่วงด้านหน้านะครับด้านท้ายจะกว้างอยู่ประมาณสามสิบแปดเมตรนะครับนะครับถ้าเราซื้อนะครับเนี่ยเราต้องเคลียร์ลิงนะครับ ออกให้โล่งเลยนะครับเราจะได้บรรยากาศ วิวแม่น้ำที่สวยนะครับ นะครับของเราโฉนดนะครับเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ นะครับส่วนด้านโน้นนะครับ ที่ติดแม่น้ำอีกด้านหนึ่งนะครับผมไม่ได้พา เอฟ ซี ไปดูนะครับเพราะมันรกนะครับก็เลยให้ดูด้านนี้นะครับ นะครับแต่ถ้าเราซื้อนะครับเราเคลียร์ลิ่งออกให้โล่งเลยนะครับนี่ครับเราจะได้บรรยากาศคือ วิวแม่น้ำนะครับเนี่ยบรรยากาศดีเลยนะครับ อาศัยแปลงข้างเคียงกับเรานะครับเนี่ยที่เขาซื้อแล้วนะครับแล้วเราก็ปรับพื้นที่นะครับเนี่ยร่มรื่นนะครับเย็นสบายนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับของเราติดแม่น้ำท่าจีนนะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลบางใหญ่อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเจ้าของขายอยู่ที่สองล้านหนึ่งนะครับราคานี้ก็ยังต่อรองได้นะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ